มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ เงินเนื้อเงินนะครับสมเด็จย่า หน้ากากทองคำนะครับหน้ากากทองคำแท้ เนื้อเงินสมเด็จย่าหน้ากากทองคำแท้ เนื้อเงินสมเด็จย่าหน้ากากทองคำแท้ เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทนะ หนึ่งพันสามร้อยบาท หน้ากากหนานะครับ นะออกจาก ให้เช่าเนี่ยยังไงก็ต้องมี สามพัน เทิร์นแน่นอนนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ รูปหล่อ ปืนแตกหลวงพ่อเงินปืนแตก พิมพ์ขี้ตานะครับนี่เป็นพิมพ์ที่ ไม่ค่อยเจอนะครับ ปืนแตกพิมพ์ขี้ตา ก็เงินปืนแตกพิมพ์ขี้ตานะแปดร้อยบาทนะครับ รุ่นปืนแตกนะจะเป็นพิมพ์ขี้ตาแปดร้อยบาท หลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับฝังตะกรุดเก้าดอกนะปู่ทวดอาจารย์นองพิมพ์ใหญ่ ตะกรุดเก้าดอก ปู่ทวดอาจารย์นองตะกรุดเก้าดอก ปู่ทวดอาจารย์นองตะกรุดเก้าดอก เอาห้าร้อยแล้วกันนะห้าร้อยบาท เหรียญ พังพระการนะครับพังพระการ พังพระการ เลขโค้ดสี่หนึ่งหนึ่งสอง พังพระการนี่เอาเอาเอาสี่ร้อยแล้วกันนะใครรู้ที่ก็จัดไปเลยนะครับยังไม่มีข้อมูลนะยังไม่ได้หา พระ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับก็เช่าไว้นะเอาสี่ร้อยเลี่ยมให้แล้ว รูปหล่อหลวงพ่อเกษมรุ่นพุทธคุณปีสามแปดนะครับเนื้อ เนื้อนวะโลหะนะฮะ ปีสามแปด รูปหล่อหลวงพ่อเกษม เอาหกร้อยนะครับนอนกล่อง หกร้อยบาทหลวงพ่อเกษมเขมาโก ราคา ขยับตลอดไม่มีตกนะครับ เหรียญ หลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญ งูเล็กหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน สวยๆนะผิวส้มเลยนะองค์นี้นะครับสวยๆผิวส้มเลยกล้องไม่ค่อยจับภาพเลย สวยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะพันสาม สมเด็จ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ไม่ฝังตะกรุดนะปู่เทียนวัดโบสถ์ ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ นะเขียนวัดโบสถ์ เป็นชื่อ วัดโบสถ์กทมนะครับ สมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท พระผงรูปเหมือนเนื้อชานหมากนะครับหลวงพ่อเที่ยง วัดม่วงชุมนะครับ หลวงพ่อเที่ยงม่วงชุม นะสายเหนียวมหาอุดนะครับกาญจนบุรี เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม เหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผาง หลวงพ่อผาง ปีสองศูนย์นะฮะ สองห้าสองศูนย์ออกที่ลพบุรีศูนย์สงครามพิเศษนะครับ มีโบนะรู้สึกว่าราคาน่าจะห้าร้อยนะ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพอ นะสวยๆเลยเป็นกระไหลทอง สงครามพิเศษสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับกระไหลเงินกระไหลทองนะกระไหลเงินกระไหลทอง คู่นี้เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย รุ่นนี้มีเสริมนะครับ ถ้า ไม่เสริมเนี่ยจะต้องเป็น กระไหลบางๆแบบนี้นะคมๆแบบนี้นะครับ ถ้ากระไหลหนาๆนี่คือเสริมทันตัวเหมือนกันนะแต่ว่า ชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาเนื่องจาก ความต้องการของลูกศิษย์นะฮะ ก็เลยทำเพิ่มกระไหลจะหนาอันนี้ต้องเป็นบางๆชุดแรกเจ็ดร้อย สมเด็จสันติสุขหลวงพ่อเอียนะครับสี่ร้อยบาทนะเอาสี่ร้อยสวยๆหน้าตาติด นางพญาหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับแปดร้อยบาท นะพ่อเทียนวัดโบสถ์แปดร้อยนางพญา มันจะมีหน้าตาติดด้วย แปดร้อยบาทหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ ใบโพพ่อลีนะครับสวยแชมป์นะใบโพหลวงพ่อลีเนื้อแดง หลวงพ่อลีวัดอโศการาม หลวงพ่อลี ใบโพหลวงพ่อลีนี่เอา สองพัน บาทนะครับองค์นี้สวยมากหน้าตาติดชัดแบบนี้ สองพัน บาท สังกัจจายนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะสังกัจจายนี่เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เนื้อนี้แก่ผงน้ำมัน เหรียญประสบการณ์หลวงปู่แหวนปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยเจ็ดร้อยบาทปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่แหวนปีหนึ่งเจ็ด สวยนะครับเป็นสวย เจ็ดร้อยบาท นางพญาวัชชิโนรสนะครับพ่อกลวยปูโตปุกเสกนะสามร้อยนะสามร้อยบาท นางพญา สมเด็จนะหลวง สมเด็จ หลวงพ่อคลื้นวัดสังโฆนะครับสุพรรณบุรีนะเนี่ย สอเสือนี่คือสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อคลื้นวัดสังโฆ วัดสังโฆ นะสมเด็จนี้แบบลงกุนะฮะเอา ห้าร้อยบาทแล้วกันหลวงพ่อคลื้น เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับเหรียญปู่ดุล วัดศรีบุรพาราม ปีสองสี่สองห้าสองสี่ จังหวัดสุรินทร์ ปีสองสี่จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ดุลนี่เอาหกร้อยนะแล้วก็ เนื้อเงินนะเมื่อวานต่อไม่โดนนะ มัน ทุนบังคับจริงๆนะซื้อมาก็พันห้าแล้วเอาไปพันเจ็ดแล้วกันนะต่อกันอยู่พันห้าเอาพันเจ็ดนะฮะ ขอพันเจ็ดเนื้อนวะหนึ่งองค์เนื้อเงินสี่องค์เนี่ยขอกำไรสองร้อยนะฮะ เนื้อเงินเนี่ยตอนนี้ออกจากวัดชั่วโมงนี้พระใหม่ๆเนี่ยออกจากวัดสองพันห้านะ ลงยานี่ต้องมีสามพันนะฮะนี่เอาไปพันเจ็ดนะหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะมีประสบการณ์นะครับใครสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับ Facebook นวัดซับพ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ